ทบทวนโอวาท ห้องแก้วสารพัดหนึ่ง วันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เตรียมตัวให้พร้อม เราเกิดมาสร้างบารมี และจะต้องสร้างบารมีกันต่อไป ในอนาคต เพราะฉะนั้น เราต้องถึงพร้อมด้วย รูปสมบัติคือต้องแข็งแรง อายุยืนยาว เราจะได้สร้างบารมีไปนานๆ เพื่อสั่งสมบุญที่จะเอาชนะพญามาร ไม่ใช่แค่หนีอย่างเดียว เผื่อว่าภพไหนในอดีต วิบากกรรมมาตอนต้นของชีวิต ตอนปลายของชีวิต จะได้ลุยสร้างบารมีกันได้อย่างเต็มที่ ถ้าใครอยากจะเป็นผู้หญิงก็ต้องสวย ถ้าอยากเป็นผู้ชายก็ต้องหล่อ ความหล่อกับสวยนี่เป็นแรงดึงดูดใจ ให้มหาชนเขาอยากเข้าใกล้นะ ยินดีช่วยเหลือ เป็นที่เกรงอกเกรงใจ ซึ่ง ร่างกายแข็งแรง อายุยืน รูปงาม รวมอยู่ในรูปสมบัติคือมีรูปเป็นสมบัติ ถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติ สมบัตินั้นมีหลายประเภท สมบัติอย่างที่ต้องทำมาหากินจึงจะได้มา คือต้องเหน็ดเหนื่อยก่อน ถึงจะได้ สมบัติประเภทที่ไม่ต้องเหนื่อย แต่ว่าได้ คือสมบัติที่เราพอ เรามาเกิด ก็มาคอยท่าเลย รอคอยให้ใช้สร้างบารมี แล้วก็สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เคยมีบุคคลตัวอย่างในอดีต ที่เขาได้สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องมาแล้ว เช่น โชติกะเศรษฐีเป็นต้น หรือได้กระทั่งสมบัติ ที่ไม่ใช่อยู่ในแหล่งที่เกิด ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ อย่างในอากาศ ไม่น่าจะมีสมบัติ แต่ฝนรัตนชาติก็ตกมาแล้ว เมื่อถึงพร้อมด้วยสมทรัพย์สมบัติรูปสมบัติแล้ว ต้องถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติคือ มีดวงปัญญา เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ แทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม มีความรู้ความสามารถดี ฉลาดในการใช้ทรัพย์ ให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและโลก เพราะทรัพย์คือเครื่องมือ สำหรับการสร้างบารมี นอกเหนือจากการหล่อเลี้ยงสังขาร เมื่อเราเข้าใจแจ่มแจ้งชีวิตในโลก ในสังสารวัฏได้ดี อยากให้ชีวิตเราอยู่ในระดับพ้นโลก หรือในระดับที่จะไปสู่เป้าหมายปลายทางก็ดี เราจะได้ดำเนินชีวิตได้ถูกว่า ควรจะผูกพันกับอะไร คน สัตว์ สิ่งของ ทรัพย์ ต้นหมากรากไม้ ภูเขาเหล่ากา หรือวิชาที่เราเคยได้ยินได้ฟังเรื่องไสยเวท วิทยาศาสตร์ทางใจ อะไรต่างๆเหล่านั้น หรือวิชาธรรมกาย วิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยิ่งเรียนยิ่งบริสุทธิ์ ยิ่งรู้ยิ่งแตกฉาน ดับทุกข์ได้ เอาชนะพญามารได้ เราจะเลือกได้ถูกต้องเมื่อเรามีดวงปัญญา ภพชาติต่อไป เมื่อมาเกิดใหม่ จะต้องพร้อมที่จะมาสร้างบารมี มีลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน บรรลุวิชาธรรมกายตั้งแต่เยาว์วัย เกิดมาก็บรรลุธรรมกันเลย แล้วก็ให้รักธรรมะเหมือนผู้ใหญ่ รัก บางทีเด็กรักธรรมะก็รักแบบเด็ก ยังไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่ ต้องรักธรรมะแบบผู้รู้ ท่านรักธรรมะกันจริงๆ ความถึงพร้อม ในมนุษย์สมบัตินี้ จะได้มาด้วยการทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา หรือได้ด้วยการ ได้ด้วยบุญญกิริยาวัตถุสิบ ประการ ที่การให้กายวาจาของเราใส สะอาดบริสุทธิ์ อย่างที่ลูกทุกคนได้กระทำ อยู่นี้ ให้มันพิจารณาดูว่า ชาตินี้ มีอะไรที่เรายังไม่สมบูรณ์บ้าง ลองระลึกชาติปัจจุบันย้อนหลังดู ตั้งแต่เราเกิดมา พิจารณาตั้งแต่ภายในตัวของเราออกมาถึงภายนอก ไล่เรื่อยไปตั้งแต่ครอบครัว ญาติมิตร สิ่งแวดล้อม อะไรต่างๆเมื่อเห็นว่าอะไรยังไม่สมบูรณ์ เราก็สั่งสมให้สมบูรณ์ ความสมบูรณ์ของชีวิตจะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องอาศัยบุญอย่างเดียวเท่านั้น บุญที่เกิดจากการทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนา แล้วก็มาเทียบเคียงกับบารมีสิบทัศ มีทาน บารมีศีลบารมี เนกขัมมะบารมีปัญญาบารมี วิริยะบารมีขันติบารมี สัจจะบารมีอธิษฐานบารมี เมตตาบารมีอุเบกขาบารมี ค่อยๆทบทวนทีละข้อว่า มีอะไรที่เรายังขาดตกบกพร่องบ้าง เพื่อจะได้เติมให้ครบถ้วนบริบูรณ์ ระหว่างที่เรายังมีกายมนุษย์อยู่ ซึ่งจะส่งผลให้ดีทั้งในปัจจุบันนี้ แล้วก็ตอนที่เราจะละโลกไปสู่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ ซึ่งภูมินี้ไม่ใช่ไปกันง่ายๆนะ แค่ไปสวรรค์ชั้นต้นๆนี่ก็ยากแล้ว แต่ว่าไปสวรรค์ชั้นดุสิตยิ่งยากกว่า แล้วดุสิตบุรีวงบุญพิเศษยิ่งยากมากๆ ดังนั้นเราจะต้องไม่ประมาทในการสร้างบารมี อย่าไปคิดว่าทำบุญกันมาตั้งเยอะแยะแล้ว ขอพักก่อน แค่ความคิดคำนึงว่าขอพักก่อน แสดงว่า จิตของเราดวงนี้ถูกพญามารสิงเข้าไปแล้ว ทำให้เกิดความคิดวิปริตอย่างนี้ ถูกเขาเข้าแทรกแล้ว แต่เราไม่รู้ตัว ไม่รู้จัก และไม่เข้าใจด้วยว่า ความคิดอย่างนี้จะเป็นพิษเป็นภัยต่อตัวเรา เพราะเมื่อเราหยุดพัก บุญก็พักด้วย แล้วบุญกับบาปชิงช่วงช่วงชิงกันตลอดเวลา เมื่อบุญพัก บาปก็ได้ช่อง เสียบเข้ามาทันที เดี๋ยวก็จะไปกันใหญ่ จะฉุดดึงไปนู่นไปนี่ ไปทำอกุศล อะไรต่ออะไรอีกมากมาย เพราะฉะนั้น วันหนึ่งคืนหนึ่งที่ผ่านไป อย่าประมาทในการสร้าง บุญ เราจะต้องสร้างบุญกันให้เต็มที่ ทุกๆวัน เพราะเราเกิดมาทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงบุญ และเกิดมาสร้างบารมีกันนะ ลูกนะ
เรา คือผู้ออกแบบชีวิต เรา ลิขิตชีวิตเราเอง ไม่ใช่พรหมหรือฟ้า หรือใคร อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา อยากจะเป็น อยากจะเป็น จุลเศรษฐี จุลเศรษฐี อยากจะเป็น อยากจะเป็น มหาเศรษฐี มหาเศรษฐี อยากจะเป็น อยากจะเป็น บรมเศรษฐี บรมเศรษฐี อยากเป็นอะไร แล้วแต่ใจ ของเรา อยากจะเป็น จุลเศรษฐี อยากจะเป็น มหาเศรษฐี อยากจะเป็น บรมเศรษฐี อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา อยากเป็นอะไร แล้วแต่ใจ ของเรา